จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชายที่ชาวบ้านเคารพดังราชาแฝงตัวมาเป็นคนขับรถธรรมดาเพื่อปกป้องเด็กสาวจากแก๊งอาชญากร หลังน้องหมาที่เลี้ยงถูกฆ่าตายสาวน้อยไวสนาวีก็ร้องห่มร้องไห้อย่างน่าสงสารจนทำให้กฤษณะซึ่งเป็นคุณตาตัดสินใจแจ้งความเอาผิดโดยไม่สนใจว่าอีกฝ่ายเป็นน้องชายสสเพราะนอกจากจะทำให้หลานสาวเสียใจคนชั่วพวกนั้นก็ยังเช่าไร่ชาของกฤษณะเพื่อลักลอบทำธุรกิจค้าชิ้นส่วนสัตว์ป่าหลังศาลออกหมายจับน้องชายสส และมีคำสั่งยึดไร่ชาสสก็ยกพวกมาข่มขู่ทันทีซึ่งกฤษณะก็กลัวอยู่ไม่น้อยเพราะเขารู้ว่าคนพวกนี้มีอำนาจและมักใช้ความรุนแรงป่าเถื่อนเพื่อกำจัดศัตรูที่ขวางทางแต่ถึงอย่างนั้นกฤษณะก็พร้อมสู้เพื่อความถูกต้องแต่ในระหว่างเดินทางกลับบ้านคนของสสก็ได้ลอบโจมตีเพื่อทำให้กฤษณะและคนในครอบครัวได้รู้ว่าพวกเขาโหดเหี้ยมน่ากลัวมากแค่ไหน หลังเพื่อนที่เป็นตำรวจรู้เรื่องเขาก็แนะนำให้กฤษณะถอนฟ้องเพื่อความปลอดภัยของคนในครอบครัวแต่กฤษณะก็ยังยืนกรานตามเดิมเพราะเขารักในความถูกต้องเพื่อนของเขาเลยได้แต่ส่งตำรวจมาคุ้มกันดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแต่พ่อบ้านที่ชื่อว่าโกวินก็รู้ดีว่าต่อให้ตำรวจมาทั้งโรงพักก็ยังไม่พอเขาเลยตัดสินใจโทรหาแม่เพื่อฝากให้ส่งข่าวไปบอกดาคูมหาราชตัดฉากมาที่ขบวนขนย้ายนักโทษแม้มีการคุ้มกันที่แน่นหนาแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังกลัวเพราะสาเหตุที่นักโทษรายนี้ถูกย้ายไปเรือนจำที่ปลอดภัยสูงสุดมันเป็นเพราะเขาไม่ใช่นักโทษธรรมดาแต่เป็นนักโทษที่มีศัตรูมากมายทันใดนั้นเองขบวนขนย้ายก็ถูกโจมตีด้วยฝีมือกองกำลังสุดแข็งแกร่งเมื่อเห็นว่าสู้ไม่ไหวเจ้าหน้าที่ก็หนีเอาชีวิตรอดโดยหลังจากนั้นในทันทีที่นักโทษปรากฏตัวทุกคนก็ทำความเคารพเพราะพวกเขาไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นขุนพลผู้ซื่อสัตย์ของราชาไร้บัลลังก์นามว่าดาคูมหาราชโดยหลังจากนั้นดาคูก็เดินทางมาหามือขวาเพื่อที่จะปกป้องคุ้มครองไวสนาวีแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เขาต้องคุ้มกันอย่างลับๆด้วยการแฝงตัวเป็นคนขับรถซึ่งเมื่อดาคูได้เห็นความน่ารักและความเฉลียวฉลาดของไวสนาวีเขาก็ยิ้มจนแก้มแทบฉีกแต่ถึงแม้เขามาสมัครในฐานะเพื่อนสนิทของพ่อบ้านแต่เขาก็อาจถูกปฏิเสธเพราะคนที่จะตัดสินใจคือไวสนาวีซึ่งเธอก็เริ่มทดสอบด้วยปัญหาชาวสุดยากแต่ดาคูก็สามารถตอบได้ส่วนการทดสอบขับรถเขาก็ขับได้ซิ่งถูกใจไวสนาวีจนเธอตัดสินใจรับเข้าทำงานตัดฉากมาที่น้องชายสสหลังกบดานมานานหลายวันเขาก็เริ่มทนเก็บความคับแค้นไม่ไหวซึ่งเขาก็ได้บอกว่าถ้าพี่ช่วยจัดการให้ไม่ได้เขาก็จะจัดการด้วยวิธีของเขาเองแต่ก่อนที่จะได้ลงมือเขาก็ถูกดาคูเล่นงานด้วยวิธีที่เขาคิดจะทำกับไวสนาวี โดยหลังจากถูกเล่นงานจนกลัวน้องชายสสก็ยอมเข้ามอบตัวตามคำขู่ในขณะเดียวกันหลังดาคูหลบหนีไปได้ไม่นานเบื้องบนก็มอบหมายให้ราชซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษทำภารกิจตามล่าตัวนักโทษหลบหนีผลจากการสืบสวนในเบื้องต้นพบว่าดาคูเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้าและเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านส่วนเหตุจูงใจในการหลบหนีราชมั่นใจว่าไม่ใช่เพื่ออิสรภาพเพราะเมื่อหลายเดือนก่อนมีนักโทษจำนวนมากพยายามแหกคุกแต่ดาคูกลับไม่ใช้โอกาสนั้นหลบหนีแถมเขายังช่วยผู้คุมขัดขวางซึ่งนักโทษทุกคนก็เกรงกลัวเพราะพวกเขารู้ว่าดาคูแข็งแกร่งมากแค่ไหนเมื่อไม่ใช่การหลบหนีเพื่ออิสรภาพราชก็สันนิษฐานว่าคงมีใครสักคนที่อยากให้ดาคูแหกคุกออกมาเพื่อช่วยเหลือซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่เขารักหรือไม่ก็คนในครอบครัวตัดฉากกลับมาที่ดาคูนอกจากหน้าที่ขับรถดาคูก็ยังทำหน้าที่เป็นทั้งบอดี้การ์ดคอยปกป้องไวสนาวีตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งเขาก็ดูแลเธอเป็นอย่างดีเอาอกเอาใจเธอเป็นพิเศษเมื่อรู้ว่าเธอชอบหิวกลางดึกเขาก็มาทำอาหารไว้รอซึ่งทางด้านกฤษณะก็สังเกตเห็นสิ่งที่ดาคูทำมาโดยตลอดในตอนแรกเขาไม่ได้สงสัยอะไรแต่เมื่อเห็นบ่อยครั้งเข้าเขาก็เริ่มเอะใจสงสัยเพราะดาคูดูแลไวสนาวีได้ดียิ่งกว่าใครทุกคนในบ้านตัดฉากมาที่สสในเมื่อใช้อำนาจเส้นสายไม่ได้เขาก็หันมาใช้ความป่าเถื่อนโดยเขาได้สั่งให้ลูกน้องลอบวางยาในอาหารที่โรงเรียนของกฤษณะเพื่อใช้ชีวิตของเด็กๆข่มขู่ให้กลัวแต่ดาคูก็รู้ทันแผนชั่วซึ่งเขาก็แอบจัดการอย่างลับๆและหลังกระทืบลูกน้องสสจนเข้าโรงพยาบาลเขาก็ได้โทรมาขู่สส ด้วยการเผยว่าตัวเขาคือคนที่ทำให้น้องชายสสมอบตัวและเป็นคนกระทืบลูกน้องพวกนั้นซึ่งหากสสยังไม่ยอมหยุดเขาก็จะเป็นเป้าหมายรายต่อไปแม้สสกลัวคำขู่ของดาคูแต่เขาก็ยังไม่ยอมหยุดเพราะสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการช่วยน้องคือไร่ชาที่ถูกศาลสั่งยึดโดยความจริงแล้วสสเช่าไร่ชาของกฤษณะเพื่อลักลอบปลูกโคเคนให้กับบาบลูซึ่งเป็นคนที่แม้แต่สสก็ยังกลัวเมื่อบาบลูยื่นคำขาดว่าต้องส่งของภายใน2วันสสก็ดิ้นรนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ศาลยกเลิกคำสั่งยึดไร่ชาโดยหลังจากนั้นเขาก็ได้ส่งลูกน้องฝีมือดีบุกไปจับตัวไวสนาวีที่ตลาดแต่ดาคูก็ขับรถไล่ล่าตามไปติดๆเมื่อตำรวจที่ได้รับคำสั่งให้มาคุ้มกันได้เห็นฝีไม้ลายมือของดาคูเธอก็ทึ่งจนไม่อยากจะเชื่อว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่คนขับรถแม้ไวสนาวีเพิ่งเจอเหตุการณ์น่าตกใจแต่เธอกลับยังร่าเริงมีความสุขและแม้ต้องพักแรมกลางป่าสุดอันตรายแต่เธอกลับรู้สึกเหมือนมาเที่ยวตั้งแคมป์ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะดาคูที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยไร้กังวลเช้าวันต่อมาก่อนพาไวสนาวีกลับบ้านดาคูได้นำศพลูกน้องมาส่งให้สสพร้อมทั้งบอกให้ได้รู้ว่าเขามีความสามารถพิเศษด้านการฆ่าแต่ในวันนี้เขาไม่ได้มาฆ่าสสเพราะหลังจากเขาสืบรู้เรื่องที่ไร่ชาเขาก็มีแผนจะใช้สสเป็นเหยื่อเพื่อล่อให้คนที่อยู่เบื้องหลังโผล่หัวออกมา ตัดฉากมาที่ราชเขาสืบรู้ว่าในอดีตดาคูเคยทำให้รัฐมนตรีคนหนึ่งหลุดจากตำแหน่งซึ่งเมื่อราชเอารูปดาคูให้ดูอดีตรัฐมนตรีก็เหงื่อตกปากสั่นเขาเล่าให้ฟังด้วยเสียงสั่นเครือว่าคนพวกนี้ไม่ใช่แก๊งแต่เป็นกองทัพสุดน่ากลัวเพราะนอกจากผู้นำสุดอันตรายอย่างดาคูก็ยังมีเหล่าขุนพลผู้กล้าและมีมือขวาที่ชื่อว่าโกวินกุจจาทันทีที่ราชได้ยินนามสกุลของมือขวาเขาก็จำขึ้นมาได้ว่าเป็นนามสกุลเดียวกับหญิงชราที่มาขอเยี่ยมดาคูคนล่าสุดซึ่งเบาะแสที่พุ่งเป้าไปที่โกวินก็ทำให้ราชตามไปเจอตัวดาคูแต่เขาก็เข้าจับกุมแบบไม่เผยตัวโดยเขาโกหกครอบครัวของกฤษณะว่าเขาเป็นน้องเขยของดาคูมาที่นี่เพื่อรับพี่กลับบ้านไปหาน้องสาวที่กำลังจะคลอดซึ่งสาเหตุที่ราชโกหกก็เป็นเพราะเขาไม่อยากให้คนที่นี่รู้ว่าดาคูเป็นอาชญากรสุดอันตรายซึ่งการจากลาอย่างกระทันหันก็ทำให้ไวสนาวีเศร้าเสียใจมากๆส่วนทางด้านดาคูเขาทั้งเศร้าทั้งเป็นกังวลเพราะงานของเขามันยังไม่จบซึ่งไม่นานหลังจากนั้นบาบลูก็เดินทางมาจัดการปัญหาด้วยตัวเองเมื่อได้มารู้ว่าสสถูกเล่นงานครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็คิดว่าคนที่ใหญ่กว่าสสคือกฤษณะเขาเลยมาชักชวนให้ร่วมทำธุรกิจโดยเสนอส่วนแบ่งให้จำนวนมหาศาลแต่หลังกฤษณะได้รู้ความจริงว่าไรชาของเขาถูกใช้ทำสิ่งชั่วร้ายเขาก็ปฏิเสธข้อเสนอโดยไม่หวั่นกลัวซึ่งผลของการปฏิเสธคนอย่างบาบลูก็มีเพียงแค่ความตายแต่หากครอบครัวของกฤษณะถูกฆ่ายกครัวคนที่จะถูกสงสัยมากที่สุดคือสส ซึ่งเป็นพี่ชายของคู่กรณีในคดีฟ้องร้องด้วยเหตุนี้สสเลยเข้ามาห้ามไม่ให้ฆ่าแต่ก็แน่นอนว่าบาบลูไม่สนหลังฆ่าสสโทษฐานทำตัวไร้ประโยชน์เขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องกลุ่มหนึ่งบุกโจมตีตำรวจทหารที่เฝ้าไร่ชาแล้วก็เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดส่วนลูกน้องอีกกลุ่มก็ถูกสั่งให้มาฆ่ากฤษณะและครอบครัวเพียงเวลาไม่นานตำรวจที่เฝ้ายามก็ถูกจัดการทั้งหมดเมื่อคนของบาบลูเข้ามาถึงในบ้านโกวินก็จำต้องเผยตัวเข้าสู้โดยมีเหล่าขุนพลตามมาช่วยทางด้านหนึ่งหลังไวสนาวีถูกไล่ตามไม่นานเธอก็ถอยกลับมาด้วยท่าทีที่เปลี่ยนไปโดยก่อนหน้านี้ขุนพลของดาคูส่วนหนึ่งได้บุกไปจับตัวผู้บัญชาการของราชเพื่อบังคับให้สั่งการปล่อยตัวซึ่งเมื่อมีดาคูอยู่เคียงข้างไวสนาวีก็ไม่กลัวสิ่งใดและเมื่อเหล่าขุนพลเห็นดาคูพวกเขาก็แสดงความเคารพทำเอาทุกคนทึ่งและสงสัยว่าดาคูเป็นใครกันแน่โดยหลังจากนั้นดาคูก็สู้ไปด้วยทำอาหารมื้อดึกให้ไวสนาวีไปด้วยและหลังรู้ว่าอีกกลุ่มอยู่ที่ไร่ชาเขาก็ลุยเดี่ยวบุกไปที่นั่นเพื่อจัดการลูกน้องของบาบลูพร้อมทั้งเผาทำลายโคเคนทั้งหมดซึ่งเมื่อบาบลูตามมาเจอเขาก็ได้รู้ว่าคนที่สร้างปัญหาให้เขาคือศัตรูที่เขารู้จักเป็นอย่างดีโดยหลังจากยิงดาคูในทีเผลอเขาก็ได้ให้ลูกน้องฝีมือดีเข้าไปรุมจากนั้นเขาก็ได้โทรไปบอกข่าวดีว่าเขากำลังจะฆ่าดาคูได้แต่บันวันก็ได้เตือนว่าสัตว์ร้ายตัวนั้นไม่มีทางถูกฆ่าได้ง่ายๆโดยหลังจากวางสายไม่ทันไร ดาคูก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้เปรียบ ซึ่งหลังจากฆ่าลูกน้องได้ทั้งหมด เขาก็ไล่ตามมาฆ่าบาบลูด้วยความโกรธแค้น แต่การบาดเจ็บที่สาหัสก็ทำให้เขาต้องเข้ารับการรักษาตัว ซึ่งราชก็มารอควบคุมตัวที่โรงพยาบาล ด้วยการสั่งให้หมอวางยาสลบเพิ่ม เพราะไม่ว่าจะบาดเจ็บมากแค่ไหน ดาคูก็ยังอันตรายและน่ากลัว ทางด้านหนึ่ง เมื่อกฤษณะถามว่าดาคูเป็นใคร โกวินก็ตัดสินใจเล่าถึงสงครามเพื่อน้ำ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดนี้ณหมู่บ้านอันห่างไกล ผู้คนที่นี่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ ถึงขั้นที่ต้องใช้ทรายล้างจาน และต้องเดินทางไกลทุกวัน เพื่อหาน้ำมาประทังชีวิต แต่ที่หามาได้มันก็ยังไม่พอใช้ ชาวบ้านเลยต้องซื้อน้ำ โดยใช้เหรียญเพียงเหรียญเดียว แต่กว่าจะได้เหรียญเดียวนั้นมา ชาวบ้านทั้งหญิงชายและคนแก่ ต้องทำงานหนักในเหมืองหินอ่อน ของสามพี่น้องตระกูลถากูล พี่ชายคนโตมีชื่อว่าปริทวี เขาเป็นตาแก่โรคจิตที่ชอบคุกคามล่วงเกินหญิงสาว ส่วนพี่ชายคนรองมีชื่อว่ายศวรรณ เขาเป็นคนเย่อหยิ่งและจิตใจโหดเหี้ยม แต่ก็ยังโหดน้อยกว่าน้องชาย ซึ่งก็คือบันวัน แม้เขาเป็นน้องเล็ก แต่เขาก็ทั้งฉลาดและแข็งแกร่ง จนพี่ๆยกให้เป็นหัวหน้าแก๊ง ซึ่งเหมืองภายใต้การควบคุมของสามพี่น้องสุดชั่ว ก็เป็นเหมือนเหมืองนรก เพราะคนงานที่นี่ถูกกดขี่ยิ่งกว่าทาสและถูกปฏิบัติราวกับไม่ใช่คน แต่แล้วในวันหนึ่ง ลูกสาวของโกวินก็เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ ในข่าวนั้น ดาคูซึ่งเป็นวิศวกรชลประทาน ได้กล่าวไว้ว่าประเทศนี้ ไม่ควรมีใครทุกข์ทรมานเพราะขาดแคลนน้ำ โดยหลังจากเห็นข่าวนั้น ชาวบ้านก็เดินทางมาพบดาคู ซึ่งในระหว่างที่รอ เมื่อลูกสาวของโกวินเห็นสปริงเกอร์รดน้ำ เธอก็แอบเข้าไปกินน้ำอย่างมีความสุข ซึ่งเมื่อดาคูสังเกตเห็น เขาก็เข้ามาช่วยไม่ให้เธอถูกตี โดยหลังจากได้รับฟังปัญหาของชาวบ้าน เขาก็ลงพื้นที่ทำงานในทันที ซึ่งเมื่อเขาได้มาเห็นความเป็นอยู่ที่ยากลำบากด้วยตาตัวเอง เขาก็ยิ่งอยากช่วยให้เร็วที่สุด โดยเขาได้ทำงานนี้ร่วมกับคาเวรี ที่เป็นทั้งผู้ช่วยและภรรยา ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองทุ่มเททำงาน ชาวบ้านทุกคนก็ให้ความช่วยเหลือ และคอยดูแลทั้งสองเป็นอย่างดีในวันหนึ่ง โกวินได้เล่าให้คาเวรีฟัง ว่าก่อนหน้านี้มีโจรผู้ยิ่งใหญ่นามว่ามหาราช คอยปกป้องดูแลชาวบ้านแถบนี้ หลังมหาราชถูกสามพี่น้องถากูลฆ่าตาย ชาวบ้านจึงได้สร้างรูปปั้นเป็นที่ระลึก แต่สุดท้ายก็ถูกทำลายอย่างที่เห็นในวันหนึ่ง ดาคูพบว่าไม่ไกลจากหมู่บ้าน มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน หลังสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่ ดาคูก็รีบเข้าพบผู้ว่านันทินี เพื่อเสนอโครงการก่อสร้างเขื่อน โดยเขาได้บอกว่าเขื่อนที่จะสร้างนี้ สามารถแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำได้หลายหมู่บ้าน ซึ่งก็ถือเป็นประโยชน์มหาศาล และแม้ตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับสร้างเขื่อน จะเป็นเหมืองหินอ่อนของตระกูลถากูล แต่ดาคูก็ได้บอกว่ามันไม่เป็นปัญหา เพราะเขาสืบพบว่าเหมืองนี้ลุกล้ำที่ดินทำกินของชาวบ้าน ดังนั้นทางการจึงสามารถใช้ความผิดนี้เป็นเหตุผลในการเข้ายึดเหมือง เพื่อนำมาสร้างเขื่อนได้โดยง่าย แต่หลังจากที่พวกถากูลรู้เรื่อง ดาคูก็ถูกเรียกตัวมารับสินบน เหมือนอย่างวิศวกรคนก่อนๆที่ก็อยากจะสร้างเขื่อนในที่ตรงนั้น ซึ่งในครั้งนี้บันวันก็ยินดีจ่ายให้มากกว่า2ครั้งก่อนแต่ดาคูก็ปฏิเสธโดยไม่ลังเลพร้อมทั้งบอกว่าโครงการสร้างเหมืองรู้ไปถึงหูผู้ว่านันทินีแล้วแต่ทันใดนั้นนันทินีก็ออกมาเสิร์ฟชาตามคำสั่งของสามีซึ่งนั่นก็หมายความว่าบันวันมีทั้งอิทธิพลเถื่อนแถมยังมีอำนาจรัฐอยู่ในมือแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คนอย่างดาคูยอมแพ้โดยหลังจากประกาศท้าทายสามพี่น้องถากูลเขาก็ได้พูดกับนันทินีว่าเธอไม่ผิดในฐานะภรรยาแต่ผิดในฐานะข้าราชการที่ทอดทิ้งประชาชนในเมื่อผู้ว่าช่วยไม่ได้ดาคูก็หวังพึ่งคนที่ตำแหน่งสูงกว่าซึ่งก็คือรัฐมนตรีชลประทานแต่หลังติดต่อขอเข้าพบอยู่หลายครั้งหลังต้องรออยู่เป็นวันๆดาคูก็ได้รู้ว่ารัฐมนตรีจงใจหลบหน้าเขาเลยบุกมาตัดน้ำที่บ้านพักเพื่อให้รัฐมนตรีได้รับรู้ถึงความยากลำบากของชาวบ้านที่ขาดแคลนน้ำมาเป็นสิบๆ ปีโดยหลังจากได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นและได้เห็นว่าชาวบ้านพร้อมต่อสู้รัฐมนตรีก็รับปากว่าจะช่วยแต่หลังดาคูกลับออกไปไม่ทันไรรัฐมนตรีก็โทรไปฟ้องบันวันโดยหลังจากนั้นสามพี่น้องถากูลก็บุกมาฆ่าชาวบ้านซึ่งพวกมันก็ฆ่าโดยไม่สนเด็กสนคนแก่ฆ่าโดยไม่ปราณีหรือสงสารทำราวกับชาวบ้านเป็นแค่ผักปลาไม่นานหลังจากนั้นดาคูและชาวบ้านที่ติดตามไปด้วยก็กลับมาพบว่าในตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยศพที่นอนเกลื่อนกลาดซึ่งทุกคนก็รนรานตามหาคนในครอบครัวด้วยความหวังว่าจะยังมีชีวิตอยู่แต่ความหวังนั้นก็พังทลายลงเพราะชาวบ้านทุกคนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมไม่เว้นแม้แต่เด็กและผู้หญิงหรือแม้แต่คนที่หนีไปซ่อนก็ยังไม่รอดจะมีก็แค่ลูกสาวของโกวินที่ยังคงมีลมหายใจอยู่เพื่อที่จะบอกให้ดาคูได้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของพวกถากูลโดยหลังจากเธอตายไม่ทันไรลูกน้องของบันวันก็เข้ามาโจมตีในทีเผลอซึ่งเมื่อเห็นดาคูถูกเล่นงานชาวบ้านก็ตกใจกลัวและเสียขวัญแต่ดาคูก็ได้ปลุกความกล้าของทุกคนด้วยการสู้ตอบโต้ด้วยความดุดันและจากนั้นเขาก็นำทัพชาวบ้านบุกไปแก้แค้นพวกถากูลแต่ดาคูก็จับได้แค่ยศวรรณเพราะบันวันกับปริทวีไม่อยู่บ้านโดยก่อนที่จะฆ่าดาคูก็ได้เล่าให้นันทินีฟังว่าพวกถากูลทำเรื่องชั่วช้ากับชาวบ้านอะไรไว้ซึ่งเมื่อเธอได้รับรู้เธอก็ทั้งรู้สึกแย่และรู้สึกผิดโดยหลังจากที่เล่าจบดาคูก็ลงมือฆ่ายศวรรณพร้อมทั้งฝากนันทินีไปบอกปันวันว่านับตั้งแต่วินาทีนี้จะไม่มีหินอ่อนสักก้อนได้ออกจากเหมืองโดยหลังจากนั้นดาคูก็ละทิ้งอนาคตและการงานเพื่อมาเป็นผู้นำชาวบ้านและตั้งกองทัพเพื่อสู้กับพวกถากูลซึ่งเมื่อผู้คนรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขาหลายๆหมู่บ้านก็ให้ความช่วยเหลือส่วนนักการเมืองที่เป็นคนดีก็แอบสนับสนุนทั้งเงินและอาวุธตัดฉากมาที่บันวันเขาโกรธแค้นที่พี่ชายถูกฆ่าและยิ่งเมื่อกิจการเหมืองถูกขัดขวางเขาก็ยิ่งอยากจะฆ่าดาคูให้ตายแต่การตามล่าก็เป็นเรื่องยากเพราะดาคูมีชาวบ้านคอยช่วยเหลือแต่เมื่อปริทวีรู้เรื่องนี้เขาก็จับชาวบ้านมาซ้อมทรมานเพื่อให้ยอมบอกที่ซ่อนตัวของดาคูแต่ต่อให้ถูกเฆี่ยนถูกตีมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครปริปากพูดเลยสักคน กระทั่งเมื่อคาเวรีถูกจับตัวมา ปริทวีก็ได้ใช้พรหมจรรย์ของหญิงสาวคนหนึ่งเพื่อข่มขู่ให้คาเวรียอมบอกที่ซ่อน แต่เมื่อเธอชี้ตำแหน่งในแผนที่ พวกถากุลก็ตกใจมากๆ เพราะตำแหน่งมันคือที่นี่ โดยความจริงแล้ว ทั้งหมดนี้คือแผนล่อเหยื่อมาฆ่า ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น ดาคูก็ยกทัพบุกมาโจมตี โดยก่อนที่จะฆ่าปริทวี เขาก็ได้ให้หญิงชาวบ้านมาเฆี่ยนตี ให้สะสมกับความชั่วที่เคยทำไว้กับผู้หญิง แต่จากนั้นปริทวีก็ได้ขู่ว่าถ้าเขาตายไปอีกคน บันวันไม่มีทางไว้ชีวิตดาคูแน่นอน แต่เมื่อดาคูได้ยินแบบนั้น เขาก็เข้าไปฆ่าปริทวีทันที โดยหลังจากที่พี่ชายถูกฆ่าตายจนหมด บันวันก็ได้สั่งให้นันทินีใช้อำนาจรัฐเพื่อช่วยตามล่า แต่ใบประกาศจับที่ทางการเอามาแปะก็กลายเป็นรูปบูชาสำหรับชาวบ้าน ส่วนประกาศจับทางวิทยุก็กลายเป็นสิ่งที่ผู้คนไม่อยากฟัง จนยายแก่คนหนึ่งถึงกับทุบวิทยุทิ้งตัดฉากมาที่ดาคู เมื่อเขาเห็นว่ามีผู้หญิงอยากช่วยสู้ เขาก็ให้พวกเธอได้ฝึกฝน โดยให้คาเวรีที่ใกล้คลอดช่วยดูแล ซึ่งเมื่อมีผู้หญิงเข้ามาช่วย กองทัพของดาคูก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น จนคนของบันวันไม่สามารถต่อกรได้ ในเมื่อสู้แบบซึ่งหน้าไม่ไหว บันวันก็หันมาใช้วิธีสกปรกด้วยการส่งคนไปจับตัวคาเวรี ตอนที่เธอมาสวดภาวนาที่วัดแต่ก่อนที่เธอจะถูกเจอตัว นันทินีก็ได้เข้ามาช่วย และจากนั้นเธอก็เผยความจริงให้ฟัง ว่าหลังเธอรับรู้ถึงปัญหาขาดแคลนน้ำ เธอก็พยายามหาทางช่วยชาวบ้านอย่างลับๆ แต่วิศวกรของเธอทุกคน กลับถูกบันวันใช้เงินซื้อไปจนหมดแต่เมื่อเธอเห็นข่าวของดาคูในหนังสือพิมพ์ เธอก็มั่นใจว่าวิศวกรคนนี้ไม่มีทางรับเงินสินบนอย่างแน่นอน โดยหลังจากมีคำสั่งย้ายดาคูมาทำงาน นันทินีก็แอบเอาหนังสือพิมพ์มาวางไว้ เพื่อให้ชาวบ้านดำเนินการต่อ แต่หลังเกิดความสูญเสียที่ไม่คาดคิด เธอก็เสียใจและรู้สึกผิดมากๆ เธอเลยอยากจะชดใช้ความผิดโดยไม่กี่วันก่อน เธอได้รู้ความลับที่น่าตกใจ ว่าความจริงแล้วตระกูลถากูลไม่ได้ร่ำรวยจากเมืองหินอ่อน แต่ร่ำรวยจากการค้ายาเสพติดที่ทำร่วมกับรัฐมนตรีชลประทาน โดยพวกเขาได้ใช้วิธีซ่อนยาไว้ในหินอ่อน เพื่อลักลอบส่งยาไปขายต่างประเทศ นันทินีเลยอยากจะฝากข้อมูลนี้ไปถึงดาคู ซึ่งเป็นคนที่เธอนับถือเหมือนพี่ชายโดยหลังจากที่ดาคูรู้เรื่อง เขาก็บุกไปจับตัวรัฐมนตรี แล้วก็ข่มขู่ให้ยอมรับสารภาพ เพื่อถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐาน แต่ก่อนที่จะได้ดำเนินการต่อ บันวันก็ได้โทรมาบอกว่าก่อนหน้านี้ บาบูเห็นนันทินีแอบไปเจอคาเวรี ซึ่งนั่นก็ทำให้บันวันได้รู้ว่าเธอคือคนทรยศที่แอบเอาความลับไปบอกดาคู เขาเลยโทรมาบอกให้ดาคูเลือกว่าจะไปส่งหลักฐาน หรือจะมาช่วยชีวิตนันทินีที่กำลังจะเสียเลือดตายในอีกไม่นาน ทางด้านดาคูตัดสินใจเลือกไปช่วยนันทินี เพราะหลังจากได้รู้ความจริง เขาก็ชื่นชมในความดีของนันทินี และรู้สึกเหมือนว่าเธอเป็นน้องสาว ซึ่งในขณะเดียวกัน นันทินีเองก็พูดชื่นชมดาคู ที่เสียสละต่อสู้เพื่อชาวบ้าน นอกจากนี้เธอก็ยังบอกว่าเธอนับถือดาคูเป็นเหมือนพี่ชาย ซึ่งเมื่อบันวันได้ยินแบบนั้น เขาก็เข้ามาทำร้ายเธอด้วยความโกรธ จนทำให้ลูกสาวโดนลูกหลงจนหมดสติ เมื่อผู้เป็นพ่อไม่คิดจะพาลูกสาวไปโรงพยาบาล ผู้เป็นแม่ก็ตัดสินใจสู้ โดยเธอได้เข้าไปแย่งปืนมายิงขู่ จากนั้นเธอก็อุ้มลูกวิ่งหนีไป แต่บันวันก็ไล่ตามมายิง และทันใดนั้นเอง ดาคูก็ได้เข้ามาช่วย ซึ่งการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือด เพราะดาคูทั้งต้องสู้และต้องแข่งกับเวลา โชคดีที่หลังจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านก็ได้ยกพวกบุกมาช่วย บาบลูเลยต้องพาบันวันหนีไป แต่ก็โชคร้ายที่อาการบาดเจ็บของนันทินีมันสาหัสเกินกว่าจะรักษา โดยก่อนที่เธอจะสิ้นใจตาย เธอได้ขอร้องในฐานะน้องสาว ให้ดาคูช่วยพาลูกสาวตัวน้อย กลับไปหาพ่อแม่ของเธอ เพื่อให้ปลอดภัยจากบันวัน ทางด้านดาคูรับปาก แต่เขาไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้ เพราะหลังจากภารกิจปิดเหมืองสำเร็จ และหลังจากโครงการเขื่อนได้รับอนุมัติ เขาก็เข้ามอบตัวตามที่ตั้งใจไว้ ในระหว่างที่ต้องรับโทษ เขาจึงได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้โกวิน โดยหลังจากพาลูกสาวของนันทินีไปส่ง โกวินก็แฝงตัวเป็นพ่อบ้าน เพื่อคอยปกป้องเธอตามที่ดาคูสั่ง ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังกฤษณะได้รู้เรื่องทั้งหมด เขาก็เสียใจและรู้สึกผิดที่ละทิ้งลูกสาว แต่ในขณะที่นันทินีไม่เหลือใคร เธอก็ยังมีดาคูอยู่เคียงข้าง กฤษณะเลยรู้สึกขอบคุณดาคูมากๆ ที่เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวให้นันทินี แต่ทันใดนั้นเอง บันวันก็ได้บุกมาที่โรงพยาบาล ซึ่งเมื่อทุกคนเห็นว่าศัตรูมากันเยอะ แถมยังมีอาวุธหนักครบมือ พวกเขาก็รู้ว่าคงรับมือไม่ไหว คนที่สามารถจัดการได้ มีเพียงดาคูคนเดียวเท่านั้น ซึ่งหมอก็ได้แนะนำให้ฉีดอะดรีนาลีนเพื่อทำให้ฟื้น โดยในระหว่างที่ไปหาอะดรีนาลีน ดาคูก็ถูกพาตัวไปซ่อนในที่ปลอดภัย เพื่อให้ตำรวจและเหล่าขุนพลช่วยสู้เพื่อถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุด แต่นั่นก็เป็นเรื่องยาก เพราะบันวันมีกองกำลังที่แข็งแกร่ง แถมยังมีอาวุธที่ได้เปรียบกว่ามาก ซึ่งเมื่อบันวันบุกฝ่ามาเจอลูกสาว เขาก็บอกว่าจะเอาตัวกลับไปเลี้ยง พอไวสนาวีได้ยินแบบนั้นก็วิ่งหนี แต่จากนั้นไม่ทันไรเธอก็ถอยกลับ เพราะในตอนนี้ดาคูฟื้นแล้ว แม้อยู่ในสภาพที่ดูย่ำแย่ แต่เขาก็พร้อมสู้สุดใจ ซึ่งในตอนแรกเขาก็ถูกเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว แต่หลังจากนั้นเขาก็สู้ตอบโต้อย่างบ้าระห่ำ ความเครียดแค้นที่สั่งสมมานาน ได้กลายเป็นพลังที่ทำให้เขาแข็งแกร่ง โดยหลังจากจัดการพวกลูกน้องได้ทั้งหมด เขาก็เข้าดวลเดี่ยวกับบันวัน จนในที่สุดเขาก็สะสางความแค้นได้สำเร็จ เป็นอันปิดฉากสามพี่น้องถากูลอย่างสมบูรณ์ 3 ปีต่อมา หลังดาคูได้รับการปล่อยตัว เขาก็กลับมาหาลูกเมีย ซึ่งก็มีชาวบ้านมาต้อนรับ แล้วก็เชิญเขาไปเป็นประธาน เพื่อทำพิธีเปิดใช้งานเขื่อน สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่าคุณอยากอยู่ประเทศไหน 1. ประเทศที่อุดมสมบูรณ์ แต่มีนักการเมืองทุจริต 2. ประเทศที่แห้งแล้งอดอยาก แต่นักการเมืองเป็นคนดี ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ